ทิศทางของคนลาวถึงคราวจะต้องหาทางกู้ทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มเติม และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ค่าเงินกีบนั้นได้ดิ่งลงอย่างหนัก อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม กีบต่อหนึ่งบาทไทย ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันเกือบจะแตะอยู่ที่ เจ็ดร้อย กีบต่อหนึ่งบาทแล้วนะครับคุณผู้ชม และประชาชนชาวลาวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าในเวลาอันใกล้ไม่เกินภายในปีนี้ก็คงจะเหยียบบาทละ หนึ่งพัน กีบอย่างแน่นอน
เอ่อในในที่ไม่ใช่ในนครหลวงอะอย่างเช่นปากเซหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขารับแลกกันที่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วด้วยหนึ่งบาทได้เจ็ดร้อยห้าสิบกีบ คือมันมีผลตรงที่ว่าผมอะมีธุรกิจที่ประเทศลาวแฟนผมอะขายของอยู่ที่ประเทศลาวเราได้เงินกีบมาเราก็ต้องมาเอาเป็นเงินไทยเพราะเราเป็นคนไทยใช่ปะแล้วการที่เราขายของในของชิ้นเดิมราคาเท่าเดิมแต่ตอนมาแลกเป็นเงินไทยมันน้อยกว่าเดิมเว้ยเพราะว่าจากหกร้อยหกสิบ เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบมันหายไปเยอะมากนึกออกปะผมเลยอยากรู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศลาวมันมีสถานการณ์อะไรคือเท่าที่ติดตามมาประเทศจีนอ่ะกำลังเข้ามาแบบลุกหนักมากที่ประเทศลาวอ่ะ มันมันเลยไม่รู้เว้ยว่า สถานการณ์ภายในตอนนี้เป็นยังไงมีใครรู้อ่ะช่วยบอกหน่อยเพราะว่าตอนนี้เงินมันกำลังเฟ้อนะ หนึ่งพัน ล้านสมมติว่าแลกได้สิบล้านบาทไทยแต่ถ้าในอนาคตไม่ทำอะไรเลยอ่ะแล้วเงินมันเฟ้อขึ้นเรื่อยๆในพันล้านของเราอาจจะเหลือแค่หนึ่งล้านบาทไทยนึกออกป่ะหมายความว่าลาวจะเงินลาวจะติดลบตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตอนนี้เป็นหนี้อยู่ด้วยก็จะใช้หนี้ไม่ได้ด้วยอะไรต่างๆนานาคืออันนี้คือสถานการณ์ประเทศเลยนะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเราคนไทยแล้วมีธุรกิจอยู่ที่นู่นด้วยยิ่งคิดหนักทีเนี้ยเลยอยากรู้เว้ยคนพื้นที่จริงๆอ่ะช่วยบอกหน่อยเพราะว่าไม่อยากคิดไปเอง
จุดนี้จึงทำให้ประชาชนชาวลาวทุกข์ใจอย่างหนัก แล้วก็ทำเอาหลายคนคาดการณ์ว่าคงจะใช้และสะสมเงินบาทไทยในชีวิตประจำวันแบบถาวร เพราะค่าเงินกีบเฟ้อหนักและอ่อนค่าลงทุกวัน หนำซ้ำรัฐบาลลาวยังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย คนลาวจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป วันนี้แอดจะมาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง FlukeKee_TH นะครับ วิกฤตค่าเงินกีบของลาวตอนนี้ก็ถือได้ว่าช้ำลงทุกวัน ทำเอาคนลาวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าแตะบาทละ หนึ่งพัน กีบเมื่อไร เงินกีบจะไม่ต่างอะไรกับเราถือเศษกระดาษไว้ในกำมือเลยทีเดียว ทำให้ตอนนี้นักธุรกิจนักลงทุนประชาชนชาวลาวเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หันมาถือค่าเงินบาทไทยในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน แม้กระทั่งการซื้อขายและลงทุนธุรกิจ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่จะต้องผันตัวมาใช้เงินบาทหมุนเวียนในบัญชีเป็นหลัก เพราะว่าเงินกีบนั้นมีความผันผวนและเสี่ยงมากในการประกอบกิจการ คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าเน็ตไอดอลลาวส่วนใหญ่จะทำคลิปในการใช้เงินบาททั้งการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน แม้กระทั่งบางคนนั้น ได้ลงทุนย้ายมาอยู่ประเทศไทย เพื่อมาทำคอนเทนต์และประกอบอาชีพในประเทศไทยก็มีมากมาย เพราะว่ารัฐบาลลาวมีกฎหมายครอบคลุมในการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ด้วยการที่หักค่าธรรมเนียมส่วนต่างในในการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศค่อนข้างเยอะ ประชาชนชาวลาวจึงมองว่ามันไม่ยุติธรรม แม้นโยบายที่รณรงค์ให้ใช้ค่าเงินกีบเพื่อหมุนเวียนภายในประเทศ ก็ไม่อาจสอดคล้องกับ การดำเนินชีวิตของประชาชนชาวลาวทุกคนที่เขาก็ต่างหาเงินได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก จึงไม่อยากที่จะเสี่ยงต่อค่าเงินที่จะต้องสูญเสียไปด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เขาได้แลกมา คนลาวส่วนใหญ่นะครับจึงมองว่าสิ่งที่รัฐบาลได้เบียดเบียนประชาชนชาวลาวแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่รัฐบาลนั้นได้ทำนาบนหลังคน จึงจะเห็นได้ว่าคนลาวระดับชนชั้นกลางขึ้นไป เช่นเน็ตไอดอล นักธุรกิจ นักลงทุน หรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ รวมถึงนักการเมือง ก็จะถือค่าเงินบาทที่มีความเสถียรภาพมากที่สุดนั่นเองครับ และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ทางรัฐบาลลาวได้มีการประกาศปรับปรุงนโยบายที่จะขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการบุคลากร พลเรือน รวมถึงวิสาหกิจเพิ่มเติมเป็น สอง ล้านถึง สองจุดสอง ล้านกีบ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ถึง สามพันสองร้อยหกสิบแปด บาท ซึ่งนายพรหมวิหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของลาวได้ออกมาชี้แจงแถลงในที่ประชุมสภาแห่งชาติสามัญลาวครั้งที่เจ็ด ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี้ ว่ามีการปรับจ่ายขึ้นเงินเดือนให้กับหน่วยงานราชการกลุ่มวิสาหกิจชาวลาว รวมถึงลูกจ้างข้าราชการที่เกษียณอายุไปแล้ว ถือเป็นรายจ่ายที่สำคัญตามนโยบายแบบแผนของการเพิ่มมูลค่าเงินเดือนเป็นระยะงบประมาณที่เห็นชอบและเหมาะสม เพื่อสร้างแรงผลักดันให้กับเจ้าหน้าที่ข้าราชการลาวได้มีขวัญกำลังใจในการขับเคลื่อนประเทศลาวให้เดินหน้าต่อไปได้ การคลังของลาวยังมีการแถลงเพิ่มเติมอีกนะครับว่าด้วยสาเหตุนี้เนื่องจากสถานการณ์พิษเศรษฐกิจที่ยากลำบาก อัตราแลกเปลี่ยนเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น จึงส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพนักงานข้าราชการวิสาหกิจบุคลากรทุกฝ่าย จึงมีมติสมควรที่เห็นชอบจะปรับขึ้นเงินเดือนบุคลากรของหน่วยงานข้าราชการ แต่ตรงนี้นะครับทางรัฐบาลไม่ได้มองถึงจุดยืนของประชาชนชาวลาวนะครับ ซึ่งตัวแอดเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับประชาชนชาวลาว แต่ว่าที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าเงินกีบของลาวนั้นก็ขยับอ่อนค่าลงเรื่อยๆ ไม่เกินต้นปีหน้าอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ จากนักวิเคราะห์ที่ได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าจะแตะอยู่ที่บาทละ หนึ่งพัน กีบต่อ หนึ่ง บาทไทย ก็ทำให้ประชาชนชาวลาวที่ใช้เงินค่อนข้างยากลำบากอยู่แล้ว ก็จะต้องปากกัดตีนถีบหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองกับสภาวะเศรษฐกิจที่ทางสปปลาวได้เผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้ แต่แอดก็ไม่เข้าใจในจุดประสงค์ของหน่วยงานและรัฐบาลของลาวนะครับ ที่มีการปรับขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการหรือพนักงานเจ้าหน้าที่รัฐ แทนที่ว่าจะเอาเงินเดือนหรืองบประมาณไปสนับสนุนภาคส่วนอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะประชาชนที่จะกระตุ้นสภาวะเศรษฐกิจ จุดตรงนี้ที่แอดได้ข่าวมาก็ทางสปปลาวกระทรวงการคลังก็ได้มีการกู้เงินสำรองเข้ามาเสริมในคลังเพิ่มเติมอีกตามนโยบายนะครับ ที่กู้มาเบื้องต้นนี้จะมาจัดสรรเพื่อที่ปรับฐานเงินเดือนให้กับบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็หน่วยงานภาครัฐ แล้วก็วิสาหกิจของลาว แต่ว่าถ้าหลักความเป็นจริงแล้ว ประชาชนนั้นจะได้ผลประโยชน์ส่วนไหน แอดก็ยังไม่ได้เห็นจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนนะครับ คนลาวจะอยู่รอดอย่างไร คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และผม FlukeKee_TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ